ทางมหาลัยเขาทวงค่าเทอมที่อ๋อมติดไว้เทอมสุดท้ายครับพี่โบ
เอางี้ดีไหม เดี๋ยวพี่อะไปกู้ธนาคาร เอาเงินมาให้อ๋อมยืมไปจ่ายค่าเทอมก่อนดีไหม พี่รักอ๋อมนะ
ผมก็รักพี่นะครับพี่โบ
ที่ผ่านมา พี่ช่วยเหลืออ๋อมมาตลอด อ๋อมได้งานทำดีๆอ่ะ อ๋อมจะทิ้งพี่ไปเลยเหรอ
ถ้าพี่ยังไม่เลิกงี่เง่าเนี่ยเราเลิกกันเถอะโอ้ยรำคาญเว้ย
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะ
ได้ค่ะ
คุณลูกค้าจะสั่งอาหารเลยไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวยังก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ใช่พี่โบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่อ๋อมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อมนั่งก่อนสิ
ขอบคุณมากเลยครับ พี่โบรอนานไหมครับ
ไม่นานเลยค่ะ อ๋อมนี่ตัวจริงน่ารักกว่าในรูปอีกนะ แถมยิ้มก็สวยอีกต่างหาก
พี่โบชอบเหรอครับ ถ้าพี่โบชอบอ่ะ เดี๋ยวอ๋อมจะยิ้มให้ดูบ่อยๆเลยนะ
อ๋อมพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่โบตัวจริงนี่ก็น่ารักกว่าในรูปเลยนะครับ
อ๋อมชมพี่ต่อหน้าแบบเนี้ยพี่ก็เขินแย่เลยดิ
พี่โบเขินเหรอครับ อ๋อมยังไม่ทำอะไรให้พี่โบเขินเลยนะครับ
ก็ยิ้มของอ๋อมนั่นแหละที่ทำให้พี่เขินอ่ะ
เออ ว่าแต่วันเนี้ยพี่โบนัดอ๋อมมาทานข้าวเนี่ยอ๋อมว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย
แหม ก็เราคุยกันมาตั้ง2 เดือนแล้วเนาะ แล้วก็วันเนี้ยเป็นวันแรกที่เราได้เจอกัน พี่ว่าแค่เนี้ย มันก็พิเศษมากพอแล้วแหละ
แต่พี่โบรู้ไหมครับว่าวันเนี้ยอ๋อมมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นอีก
อะไรเหรออ๋อม
เป็นแฟนกับอ๋อมนะครับพี่โบ
นี่อ๋อมรอพี่เล่นอยู่ไหมเนี่ย ไหนบอกว่าเราจะลองคุยกันไปนานๆก่อนไง นี่มันเพิ่งจะ2 เดือนเองนะ
พี่โบครับพี่โบรู้ไหมครับว่าตอนเนี้ยในใจของอ๋อมอะมีแต่พี่โบคนเดียวเลยนะครับ เป็นแฟนกันนะครับ
เออคือ ตกลงต่อไปเนี้ยเราเป็นแฟนกันนะ
ครับพี่โบ
เรามาสั่งอะไรกันกินดีกว่าไหม
ได้ครับ
น้องคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ สักครู่ค่ะ อ้าวอ๋อมกลับมาแล้วเหรอ อ๋อม เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าตาดูเครียดๆจังอะ
ทางมหาลัยเขาทวงค่าเทอมที่อ๋อมติดไว้เทอมสุดท้ายครับพี่โบ นี่อ๋อมก็ใกล้จะจบแล้ว ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ได้ใบทรานสคริปต์ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับพี่โบแค่ใบทรานสคริปต์เองยังไงอ๋อมก็มีความรู้ติดตัวอยู่แล้ว
อ๋อมถึงพี่อาจจะไม่ได้เรียนจบมหาลัยมาแต่พี่ก็พอจะรู้นะว่าการที่เราไปสมัครงานอะมันต้องใช้ใบทรานสคริปต์นะ แล้วอย่างนั้นนะใครเขาจะมาเชื่อเราอะว่าเราเรียนจบมหาลัยจริงๆอะ เอางี้ดีไหมเดี๋ยวพี่อะไปกู้ธนาคารเอาเงินมาให้อ๋อมยืมไปจ่ายค่าเทอมก่อนดีไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่โบ ผมไม่อยากให้พี่ต้องลำบากเงินตั้งเป็นแสนเลยนะครับ
แต่พี่อยากช่วยอ๋อมจริงๆนะ
จริงเหรอครับพี่โบ
เราเป็นผัวเมียกันนะอ๋อมปัญหาของผัวก็เหมือนปัญหาของเมียในเมื่อผัวเดือดร้อนอ่ะเมียอย่างพี่ก็ต้องช่วยสิ พี่รักอ๋อมนะ
ผมก็รักพี่นะครับพี่โบ พี่โบ นี่ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมให้กลับไปก่อน ผมกำลังทำงานอยู่นะ มีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะเนี่ยไปกลับไป
อ๋อมทำไมพักนี้อ๋อมไม่มีเวลาให้พี่เลยอ่ะบ้านก็ไม่กลับ อ๋อมรู้ไหมอ่ะว่าพี่เป็นห่วงอ๋อมมากแค่ไหนอ่ะ
พี่โบ นี่ผมเป็นหนึ่งผู้จัดการเลยนะ จะให้ผมไปใช้ชีวิตอะไรไร้สาระเหมือนเมื่อก่อนได้ยังไง
อะไรนะ ไร้สาระอย่างนั้นเหรอนี่อ๋อมกำลังจะบอกว่าการใช้ชีวิตร่วมกับพี่อ่ะ มันไร้สาระอย่างนั้นเหรออ๋อม
มันก็ไม่ถึงขั้นไร้สาระหรอกแต่ผมแค่เบื่อที่พี่มีนิสัยแบบจู้จี้จุกจิกงี่เง่าอะไรแบบเนี้ย ใครมันจะไปทนสาวโรงงานที่มีนิสัยขี้เบื่อแบบนี้ได้วะ
อ๋อมถ้าอ๋อมพูดแบบเนี้ย เลิกกันไปเลยดีกว่าไหม
ก็ได้พี่โบเลิกก็เลิก
อะไรนะ นี่อ๋อมตอบไม่คิดเลยเหรอ อ๋อมไม่นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่ผ่านมาเลยเหรออ๋อมที่ผ่านมา พี่ช่วยเหลืออ๋อมมาตลอดแล้วพอทีเนี้ยอ๋อมได้งานทำดีๆอ่ะอ๋อมจะทิ้งพี่ไปเลยเหรอ
นี่พี่โบกำลังลำเลิกทวงบุญคุณผมอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ พี่ไม่ได้จะทวงบุญคุณอ๋อมนะ แต่พี่อ่ะจะทวงเงินที่อ๋อมยืมไปจ่ายค่าเทอมอ่ะจำได้ไหม
เป็นพี่พี่จะคืนเหรอเงินที่ตัวเองไม่ได้ยืมอ่ะ พี่เป็นคนยืมมาพี่ก็ไปคืนเองสิมันเกี่ยวอะไรผม ถ้าพี่ยังไม่เลิกงี่เง่าแบบเนี่ยเราเลิกกันเถอะ
ไม่นะพี่ไม่ทวงบุญคุณอ๋อมแล้วก็ได้อะแต่เราอย่าเลิกกันเลยนะอ๋อม
โอ๊ยรำคาญเว้ย
ไม่นะอ๋อมไม่นะอ๋อมอ๋อมกลับมาก่อน ทำไมอ๋อมต้องทำอย่างนี้กับพี่ด้วยอ่ะ พี่ช่วยเหลืออ๋อมทุกอย่างอ่ะแล้วทำไมอ๋อมต้องมาหลอกพี่ด้วยอ่ะ ฉันไม่น่าโง่ให้มันมาหลอกได้เลยอ่ะ
โบ
มาแล้วเหรอแก
แกเป็นไงบ้างอะ
แก มันทิ้งฉันไปแล้วอะแก
แกไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องนะ
ทำไมวะทำไมมันต้องทิ้งฉันไปด้วยอ่ะ ฉันก็แค่ทำตัวจุกจิกงี่เง่าแค่นั้นเองอะแก
แก ผู้ชายอ่ะมันก็ขี้เบื่อกันทุกคนแหละ แกไม่ต้องห่วงนะฉันอยู่นี่แล้ว ฉันจะไม่ทิ้งแกไปไหน
ไปกันเถอะค่ะที่รัก
ไปค่ะ
โบ
อ๋อม มุก นี่มันอะไรกันอะ
อ๋อ ฉันก็กำลังคบอยู่กับอ๋อมอ่ะ
มุก ไหนแกบอกว่าแกจะไม่ทิ้งฉันไปไหนไง แล้วนี่อะไรอะ
อย่าเสียงดังสิโบ คนมองหมดแล้วเนี่ย แล้วที่แกบอกว่าฉันทิ้งแกฉันทิ้งแกตรงไหนฉันก็ไม่ได้ทิ้งแก แค่ ฉันคบอยู่กับแฟนเก่าของแกก็เท่านั้นเอง
หนังเพื่อนทรยศ
หยุดนะ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะคุณไม่อายคนอื่นเขาบ้างไงเนี่ยคนมองกันเต็มหมดแล้วเนี่ยอย่าเอานิสัยถอยๆโรงงานมาใช้ที่นี่ได้ปะ
แล้วก็ฉันจะบอกอะไรให้นะ เรื่องผู้ชายอ่ะมันก็เหมือนเรื่องเงินนั่นแหละ มันไม่เข้าใครออกใครหรอก
นางมุก
ทำไม แกจะทำอะไรฉัน จะทำอะไรก็กล้าๆหน่อยนะ ไปกันเถอะอ๋อม อย่าเสียเวลากับของเก่า
ที่รักวันนี้ทานอะไรเดียเดี๋ยวเขาสั่งให้ ที่รัก ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าตาดูเครียดๆจังเลย
พอดีมุกมีปัญหาเรื่องเงินที่บ้านนะคะ พ่อมุกต้องผ่าตัดด่วนอะ แต่ เงินที่มุกหามามันก็ยังไม่พอเลยอะ นี่ไม่รู้ว่าแม่ไปหากู้เงินคนแถวบ้านได้หรือเปล่า
แล้ว พ่อของที่รักต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะครับ
ตอนนี้ก็ขาดอยู่ประมาณ200,000นะคะ
อะไรนะครับ200,000
ใช่ แล้ว ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อกลับมาว่าพ่อต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน
ไม่เป็นไรหรอกครับที่รัก เดี๋ยวเอาที่ผมก่อนก็ได้200,000 บาท ถือว่าเป็นค่าสินสอดล่วงหน้าแล้วกันนะ
จริงเหรออ๋อม อ๋อมไม่ได้โกหกมุกใช่ไหม อ๋อมจะเล่นแบบนี้นะ
สบายมากจ้ะที่รัก เดี๋ยวเอาเป็นว่าที่รักไปรอเขาที่คอนโดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขาไปธนาคารถอนเงินมาให้
ขอบคุณนะคะที่รัก
อย่าเครียดนะ มาเดี๋ยวเรามาสั่งอะไรกินก่อนดีกว่า
ค่ะ
ที่รักครับ นี่ครับเงิน200,000ที่รักเอาไปรักษาพ่อนะครับ
ขอบคุณนะคะอ๋อม มุกรักอ๋อมที่สุดเลยค่ะ
เขาก็รักตัวเองที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะอ๋อม เดี๋ยวมุกขอโทรหาที่บ้านก่อนนะ
ครับ
ฮัลโหล ได้เงิน200,000มาแล้วนะ อืม เข้ามาได้เลย
โบ นี่เธอมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ฉันเป็นคนส่ง location ให้โบเองแหละ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแผนของฉันไงไอ้โง่ ความจริงอะ ฉันไม่ได้เสียใจนะแกที่มันทิ้งฉันไปอะ
อ้าว
แต่ฉันเสียดายเงินที่ไปกู้มาให้มันจ่ายค่าเทอมตั้งเป็นแสนเลยนะแก ฉันไม่น่าโง่ให้มันหลอกได้เลยอะ
แต่ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะแกก็ปล่อยไปเถอะ คิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเราเนาะ
ฉันจะไม่ยอม ให้มันหลอกอยู่ฝ่ายเดียวแน่ ฉันจะหลอกมันคืนเป็น2 เท่าเลยแกคอยดูนะ
แกจะทำอะไรวะ
แกคอยดูแล้วกัน แต่แกต้องช่วยฉันด้วยนะ
ช่วยเหรอ แกจะให้ฉันช่วยอะไรอะ
ฉันก็จะให้แกไปคบกับมันไง
อะไรนะ แกจะให้ฉันไปคบกับมันเนี่ยนะ
ใช่ คบกับมันเพื่อที่จะหลอกเอาเงินมันมาไง
แกจะให้ฉันไปหลอกเอาเงินมันเลยเหรอ
ใช่สิ ถ้าแกทำสำเร็จนะ ฉันจะแบ่งเงินให้แกด้วยครึ่งหนึ่ง ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าการที่มันโดนหลอกบ้างอ่ะ มันจะรู้สึกยังไง
แล้ว แกจะรู้ได้ไงว่า มันจะชอบฉัน
รู้สิ ก็แกกับฉันอะสเปคมันเลยแหละ
อะไรนะ แบบนี้แสดงว่า นี่นะมุก นี่แกหลอกฉันนะสิ
อืม เพิ่งรู้ตัวเหรอ
<laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะ รสชาติของการโดนหลอกอ่ะ มันเจ็บมากแค่ไหน ไม่ใช่โดนหลอกแค่เรื่องความรักนะ ฉันหมายถึงเรื่องเงินด้วยอ่ะ
พวกแก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกสองคน
อุ้ยเอาเลย แกแจ้งเลย แกอย่าลืมนะ ว่าเงิน200,000มันอยู่ที่ฉัน ฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ <laughs> ไปกันดีกว่ามุก
ไปกันดีกว่า ไปเถอะแก
เอาเงินฉันขึ้นมา นั่นเงินทั้งชีวิตของฉันเลยนะ นี่นางโบ เอาเงินฉันขึ้นมา โถ่เว้ย ไอ้